นักเตะที่เราจะทำการขายให้ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ หรือว่าสูงสุดที่เกมมันให้ได้เกี่ยวกับบั๊กสูตรโกงเนาะ เกี่ยวกับการเงินให้เราปล่อยยืมก่อนนะครับ ปล่อยยืมนะครับ นักเตะ อ่ะ สมมติสามคนนี้นะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็มารอว่านักเตะสามคนนี้ที่เราปล่อยยืมเนี่ยจะมีใครมาสนใจบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เราประกาศรายชื่อนักเตะปล่อยยืมไปนะครับ ก็จะมีสโมสรต่างๆนะมาขอยืมนักเตะเรานะครับ ยกตัวอย่างนี้เนาะ ยืมหกเดือนนะ ให้เรากดคำว่าตอบนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนสถานะนะครับ ประเภทข้อเสนอจากยืมตัวเนี่ยให้เป็นการโอนย้ายนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาปรับนะครับ ตรงค่าตัวการโอนครับ ยกตัวอย่างค่าตัวมูลค่านักเตะนี้อยู่ที่ สามเค นะครับ ให้เราปรับสูงขึ้นประมาณสัก สี่ หรือ ห้าเค นะครับ หกเค ก็ได้ หรือว่าปรับให้มันแพงกว่าค่าตัวนักเตะสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทางด้านสโมสรที่ขอยืมตัวเนี่ยปฏิเสธนะครับ กดแนะนำเงื่อนไขนะครับ นี่นะเห็นไหม เราขายได้ทั้งหมดนะครับ สามตัวนี้เมื่อสักครู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้านครับ รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง CKJS Channel นะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำนะครับ การโหลดเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile นะครับ รวมถึงสูตรของเกมหรือว่าบั๊กของตัวเกมเกี่ยวกับการขายนักเตะให้ได้ราคานะครับ แล้วเหมือนเดิมนะ ก่อนเราชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube CKJS Channel นะครับ ก็ใครที่จะเล่นเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile นะครับ ให้เราไปสมัคร Netflix นะครับ ถึงจะมีให้เราเล่นเนาะ พอสมัคร Netflix เสร็จแล้วนะครับ รายเดือนขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เราได้เล่นเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile รวมถึงได้ดูซีรีส์ต่างๆของ Netflix นะครับ ผ่านมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ โดยที่ไม่สามารถดูผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าจอทีวีได้นะครับ รวมถึงกล่อง Android ด้วยนะ มันจำกัดให้ดูแค่มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ซึ่งใน Netflix เนี่ยเขาก็จะมีเกมหลากหลายให้เราเล่นนะครับ นอกจาก Football Manager ที่เราต้องการเล่นกันแล้วนะครับ ก็ยังมีเกมอื่นๆให้เราเล่นด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถโหลด Netflix เพื่อเล่นเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile ได้นะครับ กับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile สามารถโหลดได้ที่ Play Store ของมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราโหลดมาแล้วติดตั้งเนี่ย ยังไงมันก็จะพาเราไปที่ Netflix เพื่อชำระรายเดือนขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาทเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นทางด้าน Football Manager Mobile FM Mobile ไทยนะครับ อันนี้ผมอยู่ในกลุ่มได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นเกมนี้มาก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ข้อมูลเกมต่างๆนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วไม่เข้าใจยังไง หรือว่าต้องการแผนการเล่นอะไรก็สามารถเข้ามาที่กลุ่มนี้ได้นะครับ ก็คือกลุ่มนี้สามารถช่วยเราได้มากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเกม Football Manager ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มนี้ด้วยที่คอยตอบ คอมเมนต์ต่างๆที่ผมถามไปจน ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนสูตรการแบบว่าเป็นบั๊กหรือว่าสูตรการโกงเงินภายในเกมอะเนาะดูซิว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก็เรามาที่ตัวเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างทีมที่จนที่สุดแล้วกันนะครับ เริ่มต้นใหม่ให้ดูเนาะเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ เริ่มเกมใหม่นะครับ แล้วก็เลือกสโมสรเนาะ ก็เป็นทีมชายนะครับ อ่ะทีมอังกฤษแล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกเป็นอ่าพวกดิวิชั่นต่ำๆนะครับ ทางใต้แล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นสโมสรอะไรดีนะ ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นทีมอะไรดี อ่า เป็นทางด้าน Middle Hard แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ ก็การเงินพอใช้นะครับ กดยืนยันเข้าไป ยืนยันนะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นบั๊ก หรือว่าเป็นสูตร เหมือนเกมทั่วไปนะ มันจะมีสูตรโกงเงิน สูตรถ้าเกมภาษาเกมวางแผนก็จะเป็นเปิดแผนที่นะครับ อะไรพวกนี้ สิ่งก่อสร้างเสร็จไว ถ้าเป็นเกมฟุตบอลอันนี้ก็คือ ผมเห็นในกลุ่มเขามีการถามกันว่า เอ้ย สูตรการโกงเงินเนี่ย หรือว่าบั๊กเกี่ยวกับเงินเนี่ย สามารถยังทำได้เหมือนภาคเก่าหรือเปล่า ซึ่งภาคเก่าก่อนนั้นเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะ ผมเพิ่งมาเล่นภาคนี้ภาคแรกแล้วก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เก่งเกมนี้มากนะครับ บางอย่างผมไม่รู้ผมก็จะถามคนในกลุ่มหรือบางอย่างผมก็พยายามศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็มาประกอบ การตัดสินใจว่าเอ้ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ ซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆเลยนะครับ กดเริ่มเกมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ที่แนะนำผมมาก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูสำหรับใครที่ ทำไม่ได้ หรือว่ายังไม่เข้าใจก็สามารถดูได้จากคลิปนี้นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพราะเกมเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้งการวางแผน การบริหารหลังบ้าน ดูแลนักเตะนะครับ ความพึงพอใจการซื้อขายที่สมจริงมากๆเลยนะครับ เสียอย่างเดียวมันไม่มีภาพการแข่งขันแบบ สาม ดี เนาะ ถ้ามีนี่จะ perfect มากๆเลยนะครับ เข้ามาถึงแล้วก็มาที่จัดการตรงนี้ก่อนนะครับ การแข่งขันนะครับ ลบทางด้านแมตช์อุ่นเครื่องให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการหาเงินเข้าสโมสรกันนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เงินในสโมสรของเรานะครับ งบซื้อตัวเนี่ยมันมีอยู่ แปดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ เค เนาะ แล้วก็งบค่าเหนื่อยติดลบอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อสัปดาห์ การเงินของเรานี่ต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยดีนะครับ การเงินของเราพอใช้นะครับ ขณะนี้สโมสรกำลังใช้ค่าเหนื่อยจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ต่อสัปดาห์ ซึ่งการตั้งค่าของผมเนี่ย ผมใช้สกุลเงินเป็นยูโรนะครับ เปลี่ยนเป็นปอนด์ก็ได้นะ นี่เป็นปอนด์ก็คือของสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วกดยืนยัน อ่ะ ก็มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราใช้นะครับ เกี่ยวกับเงินนะฮะ อยู่ที่ประมาณนะครับ หกร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ งบค่าเหนื่อย สิบสองจุดห้า นะครับ เค ต่อสัปดาห์นะครับ สิบสาม เค ต่อสัปดาห์จะเป็นยอดรวมค่าเหนื่อยปัจจุบันนะครับ โอเค แล้วก็ปรับเงินตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้เรามีงบเกี่ยวกับ หกร้อยห้าสิบ เค นะครับ งบค่าเหนื่อยเนาะ ให้ได้สูงสุดก็คือ สิบสอง เค ต่อสัปดาห์ งบโอนย้ายหรืองบซื้อตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด เค นะครับ เนี่ย ถ้าเราโยกมา เนี่ยครับ มันก็จะเป็นทางด้านงบซื้อตัวไม่มีแล้ว เอามาลงเกี่ยวกับงบค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเนาะ โอเค หลังจากนั้นถ้าเราจะทำการใช้บั๊กหรือว่าหาเงินเข้าสโมสรโดยสูตรโกงนะพูดง่ายๆนะ ให้เรามาที่ อ่า นักเตะนะครับ ตัวสำรองหรืออะไรก็ได้นะครับ ทีมสำรองก็ได้ ไปที่ข้อมูลการขายนะครับ ข้อมูลการขายนักเตะ รายชื่อนะครับ แล้วมาหาพวกข้อมูลนักเตะเนาะ เดี๋ยวผมพาไปตรงที่นักเตะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆ จริงๆมันมีหลายจุดนะ แต่ผมอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ประวัติการย้ายทีมนี่ยังไม่มีนะครับ รายชื่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ รายชื่อยังไม่มีอ่ะ ก็ จริงๆมันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะที่มันกดติ๊กได้เลยแต่ผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ทีมสำรองกันแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่าง แล้วก็ทำการเข้ามาที่นักเตะก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูอ๋อดูตรงนี้ก็ได้นะจำไม่ผิด อ่ารายละเอียดนะครับ แล้วก็สถานะซื้อขาย นี่นะครับอ่ะเจอแล้ว ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งทีมสำรองก็ทีมหลักนะครับ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ เราให้ เราก็มาที่นักเตะนะครับ ขึ้นบัญชียืมนะครับ อ่ะขึ้นบัญชียืมนักเตะที่ กดได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นเยาวชนจะไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยวต้องไปหาสถานะที่เป็นทีมตัวหลักก่อนนะครับ อ่ะ ทีมตัวหลัก นี่นะครับ แล้วกดมาที่ดูนะครับ เลือกรายละเอียดสถานะการซื้อขายอ่ะ นักเตะที่เราจะทำการขายให้ได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ หรือว่าสูงสุดที่เกมมันให้ได้เกี่ยวกับบั๊กสูตรโกงเนาะ เกี่ยวกับการเงินให้เราปล่อยยืมก่อนนะครับ ปล่อยยืมนะครับ นักเตะ อ่ะ สมมติสามคนนี้นะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็มารอว่า นักเตะสามคนนี้ที่เราปล่อยยืมเนี่ยจะมีใครมาสนใจบ้างนะครับ กดข้ามไปก่อน ก็หลังจากที่เราประกาศรายชื่อนักเตะปล่อยยืมไปนะครับ ก็จะมีสโมสรต่างๆนะมาขอยืมนักเตะเรานะครับ ยกตัวอย่างนี้เนาะยืมหกเดือนนะให้เรากดคำว่าตอบนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนสถานะนะครับ ประเภทข้อเสนอจากยืมตัวเนี่ยให้เป็นการโอนย้ายนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาปรับนะครับ ตรงค่าตัวการโอนครับ ยกตัวอย่างค่าตัว มูลค่านักเตะนี้อยู่ที่ สามเค นะครับ ให้เราเปิดสูงขึ้นประมาณสัก สี่ หรือ ห้าเค นะครับ หกเค ก็ได้ หรือว่าปรับให้มันแพงกว่าค่าตัวนักเตะสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ทางด้านสโมสรที่ขอยืมตัวเนี่ยปฏิเสธนะครับ กดแนะนำเงื่อนไขนะครับ อ่ะพอเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ค่าตัวโอนย้ายนะครับ กดเข้าไปเลย กดค้างนะครับ จนกว่ามันจะได้ค่าตัวสูงสุด ที่เกมสามารถตั้งขึ้นได้นะครับ ก็ค่าตัวโอนย้ายสูงสุดที่ผมทำได้กับคนนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้าน จริงๆอ่ะอีกเซฟหนึ่งที่ผมเล่นอ่ะมันทำได้ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับอ่ะพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรากดปิดไปก่อน กดปิดนะครับ แล้วกดมาต่อไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ค่าตัวโอนย้ายจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ ออกจากหน้าจอโทรศัพท์นะครับ กดที่ขีด แล้วก็ปัดเกม ออกทิ้งนะครับ ปัดทิ้งให้หมดเลยนะนี่ปัดเกมไปด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวเกมใหม่นะครับ พอเราเข้ามาที่ตัวเกมใหม่แล้วนะครับ ให้เราไปโหลดเกมล่าสุด เมื่อสักครู่นะครับ ไม่ต้องไปโหลดเซฟนะ โหลดเกมล่าสุดนะครับ ด้านขวา นี่ครับ โหลดเกมล่าสุดนะ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ข้อความนะครับ นักเตะคนนี้นะครับ ที่เราทำการบั๊กหรือว่าโกงเงินภายในเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile นะครับ กดตอบเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่าค่าตัวโอนย้ายตอนนี้ มันจะเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านแล้วนะครับ แล้วก็กดยอมรับข้อเสนอนะครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ นี่คือการโอนย้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูซิว่า เราจะได้เงินมา ตามจริงหรือเปล่าที่เราเสนอไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนอื่นอีกนะครับ แล้วกดถัดไป คนนี้มีมายืมอีกนะครับ เราก็กดทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนสถานะจากยืมตัวเป็นโอนย้ายนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าตัวให้มากกว่าค่าตัวนักเตะนิดนึงนะครับ ให้เขาปฏิเสธ อย่างเช่น หกเค แล้วก็เพิ่มเป็นสักแปดหรือเก้าก็ได้ แล้วกดแนะนำเงื่อนไข ทำเหมือนเดิมครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ค่าตัวสูงสุดนะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้าน อันนี้คนที่สองของเรานะครับ เราก็ทำได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม กดปิดนะครับ แล้วกดตอบอีกครั้งหนึ่งกับนักเตะคนเดิม ค่าตัวก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ปัดเกมออกนะครับ อืม แล้วก็เข้าไปใหม่ครับ ต้องบอกก่อนว่า อ่า ถ้าทำแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเรารวยแล้วจะซื้อนักเตะได้นะ บางทีนักเตะบางคนก็ไม่มานะครับ แต่เรียกว่าเป็น อ่า สูตรโกงเกมนะครับ อาจจะสำหรับคนที่อยากเล่น แบบไม่ ไม่ซีเรียสแบบเรื่องความเป็นจริงของเกมนะ คืออยากได้เงินมา ทำสโมสรอะไรพวกนี้นะครับ แต่ ข้อเสียก็คือมันจะไม่ท้าทายนะครับ ไม่สมจริงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ซีเรียสก็ทำได้นะครับ เล่นสนุกสนุกครับ เป็นแค่เกมอะเนาะ แต่ถ้าเกิดผมเนี่ย ถ้าทำเสร็จผมจะเอาเงินที่ได้มาเนี่ย ลองมาใช้จ่ายดูซิว่า เอ้ย ถ้าเกิดเรามีเงินอ่ะ การซื้อนักเตะ มันต้องการอะไรบ้างนะครับ อ่ะ แล้วก็กดยอมรับข้อเสนอนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็มาทำคนที่สามต่อเลยเนาะ คนที่สามนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ กดปิด แล้วก็ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกจากเกมนะครับ เข้าเกมใหม่ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เงินเยอะๆ เอาไว้เล่นแบบ บ้าๆบอๆ <laughs> ลุยเถื่อนๆเงี้ย เอาลองมาดูว่าเออถ้ามีเงินแล้ว เราจะบริหารทีมยังไง เพราะบางทีมีเงินแล้วก็ใช่ว่าเราจะซื้อนักเตะได้ทุกคนนะ กดโหลดเกมล่าสุดนะครับ เดิม แล้วก็เข้าไปที่ข้อความนะครับ กดตอบ อ่า เดี๋ยวเงื่อนไขครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า เราจะมีเงินเพิ่มหรือเปล่า แล้วก็ขายนักเตะได้จริงไหมนะครับ หลังจากนั้นมันจะมีข้อความมาว่าทีมเราเนี่ยได้ยอมรับข้อเสนอในการซื้อนักเตะนะครับ นี่นะ สามคนนี้ที่เราขายไปนะครับ หลังจากนั้น ข้อตกลงการย้ายทีมมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ จากพีเตอร์ฮาร์ทไปยังสโมสรเนี่ยปิดดีเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดตอบนะครับ ใช่นะครับ เนี่ย ย้ายไปสโมสรใหม่แล้วนะครับ ต่อมาครับคนที่สองทำเหมือนกันนะครับ สองร้อยสิบ ล้านเหมือนกัน กดตอบใช่นะครับ เขาก็จะไปสโมสรใหม่ คนที่สามครับ กดใช่นะครับ เขาก็จะไปสโมสรใหม่ครับ แค่นี้นะครับ กดถัดไป เนี่ยได้มา สองร้อยสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปดูที่แว่นขยายนะครับ การโอนย้าย นี่นะ เห็นไหม เราขายได้ทั้งหมดนะครับ สามตัวนี้ เมื่อสักครู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้านครับ รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ ไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับ ค้นหานักเตะทีมชุดใหญ่ครับ ทีมหลักก็ได้อะ แล้วเข้าไปที่ประวัติการย้ายทีมนะครับ เนี่ย มันก็จะโชว์นะว่า ตอนนี้เรามีเงินเข้าสโมสรนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ นักเตะย้ายออกนี่นะครับ แล้วก็ไปดูที่การเงินนะครับ นี่เห็นไหม ร่ำรวยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์มันก็เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบ เค ต่อสัปดาห์นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับว่า จะเอาค่าเหนื่อย ต่อสัปดาห์ balance เท่ากับการซื้อตัวหรือเปล่านะครับ ได้หมดเนาะ นี่นะครับ แล้วก็กดยืนยัน นี่นะ แล้วก็งบค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นะครับ ที่เรามี เจ็ดจุดสองสอง นะครับ M นะครับ ต่อสัปดาห์ เรียกได้ว่ารวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ และนี่ก็คือสูตรการโกงเงินสำหรับเล่นเกม Football Manager สองพันยี่สิบหก Mobile นะครับ เรียกได้ว่า ถ้าทำมาแล้วเกมก็อาจจะไม่ได้สมจริงเท่าไหร่เนาะ เราไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถในการบริหารจัดการทีม แต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆไม่คิดมาก เอ้ย เราเล่นเกมเนี้ยเพื่อความสนุกก็สามารถทำได้ เพื่อจะได้เป็นแนวทางว่า เอ้ย สักวันหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ต้องใช้สูตรเงินแล้วเนี่ย แล้วเราบริหารจัดการทีมดีเนี่ย ลองใช้เงินตรงนี้นะครับ ในการศึกษา ในการเล่นเกมว่า เอ้ย ถ้าเกิดเรามีเงินในการซื้อนักเตะมันติดขัดต้องใช้เงินส่วนไหนบ้าง เพื่อจะคิดนะว่านักเตะคนหนึ่งครับกว่าจะได้มาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะเสียเงินค่าตัวค่าเหนื่อยอย่างเดียว บางทีมันมี ปัญหาเกี่ยวกับต้องมายื่นอุทธรณ์ในการขอใบอนุญาตการทำงานของนักเตะคนนั้นเพื่อมาค้าแข่งกับสโมสรเราก็มีนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เล่นเกมนี้ในกลุ่มด้วยนะครับ FM สองพันยี่สิบหก Mobile นะครับ